ในปัจจุบันก็ดูเหมือนว่านวัตกรรมโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้บ้านเรือนต่างๆเนี่ยเขาก็มีการเริ่มติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านกันบ้างแล้ว แต่ในปัจจุบันนวัตกรรมโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาจนมีหลากหลายรูปแบบครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไป แต่วันนี้ Open Up จะพามารู้จักกับโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่สามารถติดตั้งแบบลอยน้ำได้ เหมาะกับชุมชนที่มีพื้นที่จำกัดครับ ซึ่งโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเป็นนวัตกรรมที่ทางปตทครับคิดค้นขึ้นเพื่อชุมชน เพราะในชุมชนเนี่ยมีทั้งแดดและก็น้ำครับ จึงเหมาะกับการนำนวัตกรรมมาสร้างเทคโนโลยีที่คงทนแข็งแรงคือทุ่นลอยน้ำและเม็ดพลาสติกที่ทนต่อรังสี UV และมีอายุการใช้งานมากกว่า 25 ปีครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงข้อดีของโซลาร์เซลล์ซึ่งมีเพียบเลยนะครับ 1. ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน 2. ลดการปล่อยคาร์บอนจากอุตสาหกรรมในชุมชน 3. สามารถติดตั้งได้ทุกที่ที่มีแสงแดด นี่คือข้อพิสูจน์เลยนะครับว่านวัตกรรมกับชุมชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน มาช่วยโลกด้วยการสนับสนุนนวัตกรรมพลังงานสะอาดด้วยกันนะครับ